สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะบ่งบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีไฟนะ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงมากๆ คุณมีความรู้สึกอยากประสบความสำเร็จในที่การงาน การเงินครอบครัวความรัก การได้รับการยอมรับจากสังคม หรือแม้กระทั่งเรื่องของสายบุญก็ตามนะคะ อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะ สองเรื่องสามเรื่องหรืออาจจะทั้งหมดก็ได้ แต่ทีนี้เนี่ยไพ่บอกว่าชะตาของคุณเนี่ยค่ะต้องวิ่งไขว่คว้าความสำเร็จด้วยตัวเองถึงจะดีถึงจะเหมาะ หากคุณนั่งอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็รอให้ใครสักคนมาแนะนำชี้ทาง คุณจะไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับการวิ่งเต้นหรือเสาะหา หรือพยายามด้วยตนเอง ไพ่แนะนำคุณหนึ่งอย่างนะ ในระหว่างของการที่คุณกำลัง ไต่เต้าสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ แนะนำให้เป็นความลับจะดีที่สุด โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวอย่างครอบครัวด้วยนะ แต่หากมันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ ทุกๆคนจะต้องรู้ เช่น คุณจะต้องออกไปเรียนนะคะ หรือคุณเรียนออนไลน์ที่บ้าน หรือนะคะ คุณมีแฟนอยู่แล้วแฟนคุณมาเที่ยวรับเที่ยวส่ง หรือนะคะ คุณมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วมีปัญหาเรื่องครอบครัว หรืออาจจะมีการเลิกราแยกย้ายนะคะ แล้วคุณย้ายกลับมาที่นี่นะคะ มาอยู่กับครอบครัว อ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้เนี่ย แนะนำนะคะว่าให้เล่าเนี่ยไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแค่การยกตัวอย่างนะคะ เรื่องอื่นของคุณก็นะคะ อย่าให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เหตุผลที่แนะนำแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวคุณเองจะ ไม่ต้องมาแบกรับความคาดหวังจากคนใกล้ชิดของคุณ เช่น จะถูกถามซ้ำๆได้หรือยัง สำเร็จหรือยัง ทำได้ขนาดไหนแล้ว จะสำเร็จเมื่อไหร่ จะได้เลื่อนขั้นเมื่อไหร่นะคะ เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ เขาจะขอแต่งงานเมื่อไหร่ นะคะ ความอยากรู้อยากเห็นพวกนี้นะคะ มันจะดึงคุณให้ประสบความสำเร็จช้าลง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเช่น หากสมมุติว่าคุณเรียนอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีคนสนใจแล้วมาให้คุณสอน แน่นอนนะคะ การสอนอาจจะทำให้คุณได้ทบทวนบทเรียน มันดูเหมือนดีนะ แต่มันไม่เหมาะกับดวงคุณ เพราะไพ่บอกว่าการทบทวนอ่ะเหมือนการย่ำอยู่กับที่ แต่ไพ่ของคุณเนี่ยมันเหมาะกับการวิ่งไปข้างหน้า นั่นหมายความว่าหลังจากที่คุณเรียนแล้วนะคะ คุณควรมีเวลาในการค้นคว้าศึกษาเพิ่มเติม ให้มันมากกว่าแบบที่คุณเรียนมานะคะ เช่นข้อมูลที่ อ่า มากกว่าเดิม หนังสือที่นะคะ ไม่ใช่หลักสูตรเดิมก็ได้ เปรียบเทียบแบบนี้นะคะ หรือนะคะ หากคุณคบหาดูใจกับใครอยู่ก็ตาม ไม่ว่าความสัมพันธ์ดีไม่ดีนะ คนใกล้ชิดของคุณก็อาจจะแบบขอคุยกับคนที่คุณคบ อาจจะมาแนะนำให้คำปรึกษา แสดงออกในเรื่องของความคิดเห็น จนทำให้คนรักของคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยอะ อาจจะทำให้มีปัญหาขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น สมมตินะคะในเรื่องของการเงิน ก็อาจจะทำให้เขามาหยิบยืมหรือขอแบ่งปัน หยิบยืมเนี่ยนะคะ เราพอเข้าใจเนาะ ก็คือจะคืนกลับมาด้วยเรื่องของการเงินก็ได้ สิ่งของก็ได้ หรือความช่วยเหลือก็ได้ แต่การขอแบ่งปันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะได้แก่การร่วมทุนร่วมหุ้น แทนที่คุณจะได้มาเต็มๆเนาะ ในเรื่องผลกำไรนะคะ มันก็จะเหมือนกันที่คุณจะต้องจะต้องมาแบ่งรายได้ให้กับเขาไปซะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณประสบความสำเร็จทุกๆด้านนะคะ ทุกๆด้านเลยนะ ที่คุณต้องการ หรือด้านใดด้านหนึ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณค่อยบอกคนใกล้ชิดแล้วก็ครอบครัวจะดีกว่านะ นะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนมากที่สุดในเรื่องของ ทั้งหมดที่พูดมาก็คือเรื่องของการเงิน ไพ่แนะการเงินมาเลยค่ะ ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มั่งคั่ง บอกก่อนนะ ความโกลาหลอาจจะเกิดขึ้น คุณอาจจะ ขอใช้ภาษาง่ายๆนะ อาจจะ ลำบากใจ อยู่ไม่เป็นสุข ไพ่บอกว่าจะมีคนวิ่งเข้าหา มากมายก่ายกองเลยนะ เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากคุณ อารมณ์เหมือนอยู่ดีก็ ญาติเยอะนะคะ มีญาติที่ไหนไม่รู้โผล่มานะคะ คนนี้อาจจะไม่เคย ไม่เคยเห็นเลยเลยตั้งแต่เกิด หรือคนนี้เจอกันตลอดแต่ไม่เคยรู้ว่าเป็นญาติ แล้วอยู่ดีก็บอกว่าเป็นญาติ เขาจะมาขอความช่วยเหลือ และไพ่นะอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือแค่แนะนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานการณ์หน้างานก็ ดูรายบุคคลหรือตัดสินใจดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ไพ่บอกว่า ไม่ช่วยจะดีกว่านะ เพราะหนึ่งให้แล้วไม่ได้คืน สองนะคะ ให้แล้วไม่มีจบ ขอแล้วขออีก หรือจำนวนที่ขอจะมากขึ้น และจำนวนคนที่ขอก็จะมากขึ้นเหมือนกัน เพราะมันจะเริ่มมีคนเอาไปพูดปากต่อปากกันนะคะ ว่า เฮ้ย คุณมีเงินพอที่จะช่วยเหลือ แล้วคุณก็ช่วยเหลือเขา คุณช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ นะคะ คุณใจดีมากพอที่จะปฏิเสธ เพราะฉะนั้นลองไปขอคุณดูสิ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณก็จะต้อง อ่า ไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองแล้วแหละ นะ ทีนี้นะคะ มันจะมีวิธีการ ไกด์ให้หนึ่ง หนึ่งวิธีก็คือหากเลี่ยงไม่ได้ แนะให้คุณแยกเงินหนึ่งก้อนออกมา เอาไว้ให้คนใกล้ตัว เป็นคนบริหารจัดการ ใครอยากขอความช่วยเหลือให้มาขอกับคนนี้แทน ให้คนนี้จัดสรรบริหารได้คืนไม่ได้คืนตามหรือไม่ตาม แล้วแต่เขา เหตุผลเพราะเลี่ยงการ รับพลังงานเชิงลบ นะคะ ไม่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกลำบากใจอึดอัดรำคาญใจนะคะ ไม่งั้นน่ะพลังงานพวกนี้มันจะดึงให้การเงินของคุณนะคะไม่เสถียรแล้วก็อาจจะต่ำลงหรือตกลงลดลง ก้อนที่ให้คนอื่นไปบริหารในการช่วยเหลือคนอื่นก็ถือว่าทำบุญไปซะ ถ้าหมดแล้วอยากให้หมดเลยไม่ต้องไปเพิ่มจะดีที่สุด ถ้าคุณร่ำรวยด้วยการงานโชคลาภหรืออะไรก็ตาม ไพ่แนะว่าให้คุณตั้งโรงทานจะดีที่สุดหรือให้บริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆ จะดีกว่านะคะ แต่หากคุณมีใจจะช่วยเหลือผู้คนด้วยการให้เขาหยิบยืมหรือนะคะให้ไปฟรีๆเน้นแค่ว่าคุณต้องทำใจยอมรับความโกลาหลเท่านั้นเอง